สวัสดีครับผม พบกันกับบ่าวอีสานหากินครับ มื้อนี้ก็พาขึ้นมาโคกมาป่านะครับเนาะ มาหาฮังนิ่มครับผม เดี๋ยวสิหาไปเรื่อยๆครับ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้สิพ้อจักฮังบ่ มื้อนี้ก็มาผู้เดียวนะครับเนาะ เดินป่าครับ เปลี่ยนบรรยากาศนำ ชมบรรยากาศป่าไปเรื่อยๆครับผม ค่อนข้างจะเงียบสงบครับ ฟังเสียงนกเสียงกาไป ไปครับ ไปลุ้นนำกัน ว่ามื้อนี้สิพ้อจักฮังบ่ ไป ตอนนี้ก็ย่างหานำป่าที่เป็นดอนเป็นดอนกันนะครับเนาะ มันได้เป็นพุ่มเป็นหยัง เป็นตามีเฮาก็ค่อยเหลียวเบิ่งครับ ทางนี้ผมก็บ่ทันเคยมาหา ลองเบิ่งครับผม บ่ได้มาจักเทื่อครับ มันเป็นทางผ่านก็เลยแวะมาเบิ่งครับผม เอา ไปเรื่อยๆครับ นี่ก็เป็นเวลา 7 โมงกว่านะครับเนาะ มาแต่เช้าแน่ สวยมาแดดมันฮ้อนครับ เอาครับ หลังจากที่ย่างมาสักพักหนึ่ง บ่โดนนะครับเนาะ ก็ขี่รถไกลมาครับ ว่าสิย้ายหม่องละ พู้นครับ สูงๆครับ ขี่รถมาจอดพอดี เอา เดี๋ยวผมให้เบิ่งครับ เลี้ยวเบิ่ง กำลังสิย้ายครับ พอดีเลี้ยวขึ้นไป เห็นดำๆ ผมก็ย่างไกลมาแล้วครับ รอบหนึ่ง แต่ว่าบ่เห็นฮัง อ่ะ เดี๋ยวผมกลับกล้องให้เบิ่งนะครับเนาะ ว่ามันฮังใหญ่บ่ ผมว่าก็ฮังพอดีครับ ฮังงามๆ เนี่ยผม บ่รู้ว่าในกล้องสิเห็นบ่ เพราะมันอยู่สูง เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งจักหน่อย เนี่ยครับ ฮังงามเติบอยู่ครับ มันดำๆนั่นครับ หั่น เอา ไป เดี๋ยวผมขึ้นให้เบิ่งครับ ว่ามันสิฮังมีน้ำมีหยังบ่ ไป สูงเติบอยู่ครับผม สิเป็นเคียไม้แล้วก็เป็นกอโจดเนาะครับเนาะ กอโจด ไป อยู่งาอีหยังกันเนี่ย โอเคครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยว โอ้ น้ำสวยครับ น้ำสวยอยู่ โอ้งามครับน้ำบ่ธรรมดาครับผม ไป เอาไปข้างใต้ครับ ต้องหนักแน่ครับ เหลือมือเดียว โอ้ บ่ธรรมดาครับหัวน้ำหวาน มันสั่นออกครับพี่ โอ้บ่ออกว่ะ เกี่ยว ตรงกลางน้ำมัน ตรงกลางมันมีห้างเนาะครับเนาะ ตรงกลางโวครับ แต่หัวน้ำนี่โอ้ ย่างสวยครับหัวน้ำ พูดอะ โอ้ สุดยอดเลยครับหัวน้ำ ปิดตาครับผม โอ้ หนักเติบยอบหัวน้ำแต่ว่าควันนั้นหลายงาเกินไปเนาะ ไก่คือบ่เขาเนาะเว้ย โอ้ห้างก็จะขาดแล้ว โอเคครับผม ห้างแรกของเรา โอ้น้ำหวานหน่อยเลย โอ้ถือว่าห้างใหญ่เติบครับผมห้างนี้ ไปลุ้นกันต่อครับ มันสิมีอีกป่ะ โอ้ข้าไม้งานนี่เนาะ ถอดไม้งานนี่ออกก่อน มันอยู่ในกอหญ้าพริกครับ โอ้ หญ้าโจดครับ มันเลยมีอันนี้ โอ้ ไงครับ ไง ฮังแรก ไป ถือว่าอยู่สูงครับ โอ้ น้ำหวานย่อย ปกๆ เลยครับ ที่ไหนเนาะ ไป สุดยอดครับ สุดยอด น้ำหวานนี่ โอ้ บ่ต้องห่วงครับ เรื่องน้ำหวานนี่ เต็มแน่นอน หนักตึงเลยครับ ไป เอา เจอนี่แหละ ไปต่อครับ เดี๋ยวเอาสองห้องก่อน น้ำหวานครับ น้ำหวานมันหยด โอเค ไป เจอบลูเบอร์รี่ป่าครับผม เนี่ย มันกินได้นะครับเนาะ หมากกัน เคยกินอยู่ครับ ฝาดๆ หวานๆ แต่ก็บ่ควรกินครับ มันบ่แซ่บ <coughs> ครับ แถวบ้านเอิ้นต้นเมียด แถวนี้เป็นตามีครับ ก่อได้ก่อนเนาะ ซ่อมก่อนี่ก่อน เป็นตามีจักฮังอยู่แถวนี้ อยู่กอไผ่บ่ กอไผ่แถวนี้น่าจะบ่พลาดนะ หรือว่ามีคนมาเอาไปแล้วบ่ ไม่แน่ใจ บ่มีครับ บ่มี กอนี่เป็นตะมีครับกอนี่ พอมีกอไผ่ อยู่ในสากับบ่มี โอ้ ฮะ โอ้ ครับผม โอ้ แต่ว่ามีน้ำบ่ ส่งใหญ่เติบพี่ครับ ครับเห็นบ่ ครับผม เอา ลองมึงดูมีน้ำบ่ครับ ทางนี้ เอาครับ สิพาเบิ่ง สิมีน้ำบ่ เตรียมอุปกรณ์ครับ ธูปทีบอิหยังเฮาก็บ่มีนะครับเนาะ เฮาก็มาหาเห็ดคบเพิงเอาครับ ลองครับผม ห้างอ่อนครับ แต่ว่าน้ำหวานหลายครับผม ค้อนใหญ่ครับ ค้อนใหญ่ อื้อหือ ฮังอ่อนอยู่ครับผม แต่ว่าน้ำหวานมีครับ ฮังอ่อนครับ ยังดีครับผมที่ว่าน้ำหวานหลายอยู่ เอา ฮังที่สองครับ ความเป็นงาไผ่งาใหญ่แล้วครับ แต่ว่าน้ำนี่หลายครับ น้ำเต็มเลยครับ เป็นฮังอ่อน เอา ไป ฮังนี่น่าจะได้อาทิตย์เดียวมั้งครับนี่ ประมาณ ตัวอ่อนยังเต็มอยู่ครับ แต่ว่ามันปิดอยู่ ไป ลุ้นกันต่อครับผม ว่าสิเพิ่มจักฮังบ่ จักหน่อยก็กลับครับ โอ้ หนักน้ำหวาน โอเคครับผม นี่ก็ย่างไปย่างมาจนเมื่อยแล้วครับเนาะ มา 7 โมงกว่า เดี๋ยวนี้ก็ 9 โมงครับ ได้มาสองฮังแล้วครับผม ฮังนี่ก็สิฮังอ่อนครับ ลูกบ่หลายครับ แต่ว่าน้ำนี่เต็มเลยครับ แซ่บแน่นอนครับฮังนี่ ฮังนี่ก็ โอ้ น้ำหวานใหญ่อยู่ครับ ฮังก็ใหญ่ครับ เริ่มจะแก่มาจักหน่อยครับ แต่ว่าน้ำหวานนี่ปิดตาดีขนาดเลยครับผม สองฮังนี่ โอเคครับผม โอเคครับผม นี่ก็เวลา 9 โมงกว่าเนาะ ก็สิกลับบ้านไปหากินข้าวครับผม เพราะว่าออกมาแต่เช้าครับ มื้อเช้านี่ ประมาณ 7 โมง สวยมาแดดมันอยากฮ้อนแน่ครับผม มื้อนี้ผลงานก็ได้แค่สองฮังเนาะครับเนาะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้บ่าวอีสานหากินก็ขอตัวลาเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ